3 เทคนิคทำให้ความคิดเป็นจริง วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะทำให้ความคิดของคุณเป็นจริง ครูมี 3 เทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดของคุณเป็นความจริงอย่างที่คุณต้องการ 1. เลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณ คุณต้องรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณถนัดอะไร คุณรักอะไร หรือคุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เพราะถ้าคุณเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณ มันจะทำให้คุณลงมือทำสิ่งนั้นด้วยความสุข ความสนุก และอยากทำมันทุกวัน 2. ทำมันต่อเนื่อง ทำมันซ้ำๆ เมื่อคุณทำสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักอย่างต่อเนื่องทำซ้ำๆทุกวันทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และทำให้คุณสำเร็จได้ 3. เชื่อมั่น วันนี้คุณต้องเชื่อมั่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่ ว่ามันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทำให้คุณได้ชีวิตใหม่ เมื่อคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำคุณจะอยากทำสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อคุณทำมันดีขึ้นทุกวันทุกวัน มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น และเปลี่ยนความคิดในหัวคุณเป็นความจริงอย่างที่คุณต้องการได้ เพราะความเชื่อมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนสำเร็จทุกคนเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณจึงต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเชื่อมั่นในตัวคุณ ว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณทำเรื่องนี้ต่อไปต่อไป นี่คือ 3 เทคนิคง่ายๆ ในการเปลี่ยนความคิดให้เป็นความจริง เอาไปลองทำกันดูนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูไก่โต้งด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้และต้องการอยากพลิกชีวิตจากการทำออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเราทุกคน